ตบมือให้น้อง Kacha อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอากรี๊ดด้วยก็ได้กรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วย เหงื่อออกอ่ะอยากเช็ดเหงื่อให้มากเลยอ่ะ
จะกลายเป็นพิธีไปแล้วกระชายงอกพี่จะพกทิชชู่ขึ้นมา
เออปกติพี่จะพกขึ้นมาด้วย
ตัวนี้พี่ไม่ได้พก
แต่วันนี้ เออแต่วันนี้พี่ขอใช้เป็นเสื้ออ๋อ เราเล่นเราเล่นเราเล่น เอาล่ะนี่ค่ะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยเนาะนี่ค่ะอยากให้กรุงศรีพา Kacha มาอีกไหมคะ นี่นะก็อยากแบบนี้ก็ขอเสียงกรี๊ดให้กรุงศรีหน่อยได้ไหม
น่ารักมากๆเลย
นี่นะก็แบบนี้เดี๋ยวพามาบ่อยๆนะคะจะเจอกันเป็นแบบมันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะนะคะใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวตอนนี้น้อง
ค่ะ
Kacha มามอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับเรา
ค่ะวันนี้ธนาคารกรุงศรีของเราก็มีของนะคะที่ระลึกมอบให้กับน้อง Kacha ด้วยค่ะเดี๋ยวในขณะนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณอุดมศักดิ์ปึงเลิศค่ะผู้จัดการธนาคารกรุงศรีสาขาโลตัสวารินชำราบนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับน้อง Kacha ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะคุณอุดมศักดิ์ปึงเลิศนะคะ โอ้โห
มอบของที่ระลึกให้ไปแล้ว
นี่ขนาดมอบของก็มีเสียงกรี๊ดด้วย
ทำอะไรก็กรี๊ดอ่ะเออทุกอย่าง
เออ กินน้ำก็กรี๊ดสะบัดผมก็กรี๊ด
กรี๊ดตลอดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาพูดคุยกับน้อง Kacha นิดนึงดีกว่าเนาะนะคะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับงานกรุงศรี
ครับ
Money Festival ที่มาเจอเจอกับพี่น้องชาวอุบลในครั้งนี้
สำหรับพี่น้องชาวอุบลนะครับ
เสียงหล่อเลยอ่ะ
ล้อเล่นไม่หล่อละ สำหรับพี่น้องชาวอุบลนะครับมาเจอกันวันนี้อยากจะบอกว่าสุดยอดจริงๆอ่ะทุกเพลงที่ผมร้องออกมาก็ร้องตามได้แล้วก็มานั่งรอผม กี่ชั่วโมงแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่านานอ่ะถือว่าสุดยอดมาก
สามสี่ชั่วโมงประมาณนี้
อืม
ออกมาตั้งแต่เมื่อวาน
จริง มารอตั้งแต่เมื่อวาน
เออไม่ได้กลับบ้านกันเลยเหรอคะนอนนี่ <laughs> นอนนี่เออแต่แต่ว่าเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยมีเหมือนกันอยู่อย่างนึงนะ
ครับ
คือร้องเพลงเดียวกันอยู่เพลงนึง
เพลงอะไรครับ
ร้องเพลงอะไรนะ
คิดถึงดังๆแน่นอนเป็นเพลงประจำชาติเอฟไปแล้ว
อีกเพลงอีกเพลงนึงเพลงอะไรนะเพลงนึงเพลงอะไรนะ อ๋อส
สองเพลงใช่ไหม
โอ้โห
องเพลงนะคะก็เรียกว่าเอาเป็นว่าแบบเขาก็ใจตรงกันอะ
อ่ะ คุณอุ้มไม่ค่อยส่งเลย
ชมตลอด แซวเล่นนะแซวเล่น <laughs> เอาล่ะนี่คะ ถามน้อง Kacha ดีกว่าเพราะว่างานกรุงศรี Money Festival ของเราก็นะคะนำรอยยิ้มความสุขมามอบให้กับพี่น้องชาวอุบลถามน้อง
ครับ ครับ
Kacha ว่าอะไรที่ทำให้ Kacha นึกถึงแล้วแบบมีรอยยิ้มมีความสุขบ้าง
อะไรที่นึกถึง ข้างหน้าครับเดี๋ยว ผมผมต้องตอบอย่าตอบแทนผม อะไรที่ทำให้นึกถึงว่ามีรอยยิ้มมีความสุขใช่ไหมครับตอบง่ายมากอะก็คนที่อยู่ข้างหน้าผม
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนใช่ไหมมันมีแฟนคลับมีแฟนเพลงที่คอยฟังเพลงคอยติดตามผลงานเรา นั่นคือความสุขของผม
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณกรุงศรีด้วยถ้าไม่พาผมมาที่นี่ความสุขนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
อืม อ่า
โอ้โห
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาเสียงปรบมือให้กรุงศรีสักทีนึงนะแล้วก็วันนี้นะคะน้องๆอยากจะมีความสุขแบบนี้รวมไปถึงในเรื่องของการเงินด้วย
ฮะ
Make
ใช่
ใช่
Life Simple เรื่องเงินเรื่องง่ายก็เดินเข้ามาใช้บริการทางด้านการเงินกับธนาคารกรุงศรีได้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราตัวหนึ่งค่ะบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จัดให้นะคะเรียกว่าสามารถจ่ายบิลฟรีห้าบิลฟรีทุกเดือนนะคะจ่ายได้ฟรีเลยแล้วก็
แล้ว ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
เรียกว่าใช้บริการในเรื่องของการโอนเงินนะคะหรือว่าในเรื่องของการสอบถามยอดเงินเนี่ยฟรีทุกธนาคารทั่วประเทศเลยในส่วนของกด
โอ้โห
เอ ที เอ็ม ตรงนี้นะคะไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยเอาล่ะ
ก็ถ้าใครสนใจสามารถไปสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวน้อง Kacha มีของมาฝากด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ครับผม
อ่าเอามาดูเอามาดูอ่า
เราเห็นอยู่ นี่
แสดงทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
แต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
เออพี่พูดเหมือนกันเลย <laughs> ใช่
เออใส่ดูใส่ดูดูสิเออเหมือนกันเลยอ่ะเออเหมือนกันเลยเนาะ
แต่ตัวนี้จะไม่เหมือนที่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนตัวอื่นที่ผมเคยไปมา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะฮะ
ที่อื่นจะมีแค่ลายเซ็นใช่ไหม
อ่าและอันนี้มี
ค่ะ
ผมผมแถมช้างให้ตัวหนึง
<laughs> มีช้างพี่ก็ดูอยู่ตั้งนานว่าเป็นลายแทงอะไรหรือเปล่าอ๋อนี่ช้างนะโอเคนะคะก็เดี๋ยวหาผู้ที่จะมาร่วมสนุกกับน้อง
ได้หมีแถมช้าง
Kacha สองคนละกัน
ค่ะ
เนี่ยก็มีคนที่เราแบบเล็งๆไว้แล้วเหมือนกันเอ
ใช่แล้วถูกต้องเพราะว่าเขาให้ความร่วมมือในขณะที่น้อง
อ
Kacha ร้องเพลงนะก็ร้องตามตลอดเลย
พี่พี่เลือกเลย
เออ พี่เลือกเลยนะพี่เลือกเลยนะพี่เล็งไว้แล้วคนหนึ่งพี่ขออนุญาตเลือกสาวเสื้อเทาวันนี้ค่ะใช่แล้วค่ะ
พี่เลือกเลยครับ
อ่าฝั่งในกรี๊ดกราดใหญ่เลย
มาเลย หนึ่งคน
เออ
อ่ะอีกคนนึงอีกคน
และ